สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาแนะนำวิธีเปลี่ยนเอ็น สำหรับกระปุก ตัดหญ้านะครับแบบไฟฟ้าหรือว่ารุ่นอื่นๆก็สามารถนำไป ประยุกต์ใช้ได้นะครับหลักการเดียวกันอ่ะโอเคนะครับมาดูที่เอ็น นะครับอันนี้ผมซื้อมา ขวดละ ยี่สิบห้า บาทนะครับเพราะว่าเอาตัวเดิมไปเทียบแล้วไม่มี แบบเอ็นตัดหญ้าโดยเฉพาะนะครับเลยใช้เป็นเอ็น งานก่อสร้าง นะครับสามารถหาซื้อที่ ร้านวัสดุก่อสร้างได้ นะครับเพราะว่าไปเจอแต่เอ็นแบบนี้นะครับเป็นแบบสี่เหลี่ยม นะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าตัวเดิม นะครับอ่ะมาดูกันอันนี้จะเป็นแบบใส นะครับแต่ถ้าบางร้านก็จะมีแบบสีเขียวก็จะราคาเพิ่มต่างกันมันห้าบาท นะครับ ขั้นตอนนะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นเครื่องตัดหญ้า i-max นะครับ มาดูขั้นตอนกัน นะครับ ขั้นตอนให้เราสังเกตดูตรงนี้ มันจะมีตัวล็อกตัวหนึ่ง นะครับให้เราทำการกดเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับเพียงเท่านี้มันก็หลุดออกมาแล้ว นะครับ อ่านี่จะเป็นฝาล็อกนะครับชุดนี้จะเป็นชุดเก็บสาย เอ็น อ่ะโอเคนะครับยกขึ้นมาก็จะมีแหวนมา ด้วยหนึ่งตัว ให้เราสังเกตดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับมันจะมีอยู่สองขนาดนะครับก็คือ สองจุดสี่ แล้วก็ หนึ่งจุดหก แล้วด้านตรงกลางมันจะมีแกนตรงกลางตัวนี้ นะครับก็จะเป็นตัวล็อก เอ็น นะครับด้านบน บางรุ่น นะครับก็จะมีลูกศรบอกให้เราเก็บสาย เอ็น ไปทางไหนนะครับบางรุ่นก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนมากก็เก็บย้อน นะครับทวนเข็มนาฬิกานั่นเองอ่ะ อันนี้ผมตัด เอ็น มาแล้วแหละนะครับประมาณเกือบสองเมตรนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเอาปลาย นี่ปลาย นะครับปลายทั้งสองมาซ้อนกันแบบนี้ นะครับให้อีกฝั่งหนึ่งยาวประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะครับแล้วก็รีดออกมา เพื่อหาเส้นตรงกลางนะครับ ของ เอ็น นะครับเมื่อรีดได้แล้วก็ทำการพับ มานี้ นะครับพับ อ่ะขั้นตอนต่อไปก็ยกตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ดูองศาดูทิศทางที่เราจะม้วน เอ็น เก็บไว้ในกระปุกตัวนี้นะครับก็มีตัวล็อกตรงกลาง ก็ทำการม้วนเลย อ่าม้วนไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะเอ็นจะหมดนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เก็บสายที่สั้นก่อน นะครับ สองจุดสี่ แล้วก็เก็บด้วยสายที่ยาวกว่า อีกด้านหนึ่งมีตัวล็อกอยู่นะครับนะ อ่ะโอเค ขั้นตอนต่อไป นะครับให้เราใส่แหวนเข้าไป ขั้นตอนนี้ให้เรายกตัว ชุดล่างนะครับคว่ำมาแบบนี้ จริงๆปล่อยสายให้ยาวกว่านี้นิดหนึ่งก็ได้ นะครับจะได้ง่ายต่อการติดตั้งเอ็น นะครับ อ่ะโอเค นะครับแล้วก็มาสังเกตดูที่ตัวบล็อกล่างนะครับ มันจะมีรูอยู่สองฝั่งนะครับรูที่หนึ่งแล้วก็รูที่สองให้เราทำการสอดตัวนี้เข้าไป นะครับสอดเอ็นเข้าไป ประมาณนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็สอดเข้าไปเลย นะครับ ไม่มีนะครับ คว่ำมาเลย นะครับ แล้วก็อัดเข้าไปก่อน อ่าโอเคนะครับอันนี้ โอเค นะครับสังเกตดูด้วยนะครับตรงล็อกตัวล็อก สายเอ็นให้มันอยู่ตรงตรงตรงข้าม ตรงกันระหว่างรูด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ฝาลงไป อ่าโอเคนะครับสังเกตดูด้วย แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับอ่าโอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ อันนี้ถ่ายไปด้วยมันจะยากนิดหนึ่ง นะครับ อ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับวิธีการเปลี่ยน เอ็น ในกระปุกเครื่องตัดหญ้า i-max นะครับ ด้วย เอ็น ราคา ยี่สิบห้า บาท นะครับ โอเคนะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ